แค่รักเธอยังไม่กล้า แอบรักเธอยังต้องกลัว
ไอ้แค่ใช่เหรอ นี่ฉันเองนะ แกพูดอะไรกับยายแก่ทับทิมแกบอกฉันมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
นั่นนะ มาถึงก็ชอดนี่ โทรมาทั้งทีเนี่ยทักทายผัวหวานๆสักคำสิจ้าเมียจ๋า
นี่ ฉันเบื่อคำพูดแบบนี้ของแกเต็มทีแล้วนะ แกบอกฉันมาเดี๋ยวนี้นะ ว่าแกบอกอะไรยายแก่ทับทิมบ้าง
ก็ตัวเธอมีเรื่องดีๆอะไรให้ฉันพูดถึงบ้างล่ะ ถ้าไม่มี ฉันก็พูดถึงเรื่องชั่วๆของเธอนั่นแหละวิยดา
ไอ้แกใช่ ไอ้เลวไอ้คนเลว นี่ แกกล้าแฉเรื่องของฉันจริงๆเหรอ
ฉันเตือนเธอมาหลายคนแล้วนะวิยดา ให้ประพฤติตนเป็นเมียที่ดีไงผัวเรียกว่าให้รีบมาแต่เธอเองไม่ใช่เหรอฮะ ที่อิดออดเล่นลูกไม้อยู่นั่น ฉันถึงจะทำแบบนี้ไงวิยดา มันสาสมกันไหม
แกคงคิดสินะ ว่าแกน่ะชนะฉันแล้ว เชิญเลย หัวเราะไปให้สาแก่ใจเลยนะ แล้วก็ฟังฉันให้ดีๆ คุณมนไทยน่ะ ไม่มีทางเปลี่ยนใจไปจากฉันได้หรอก โง่ เพราะว่าเขา ไม่เชื่อแม่เขาตั้งแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้ว ฉะนั้นต่อให้แกจะพูดอะไรนะ ฉันก็ไม่เดือดร้อนหรอก
อ๋อเหรอ แล้วถ้าฉันมีวิธีทำให้ผัวนักเรียนนอกของเธอรู้เหรอ นี่ อย่าลืมสิจ้าเมียจ๋า ว่าฉันมีของที่ระลึกของเธออยู่ในมือฉันนะ ปฏิโคตแห่งความทรงจำนั่นไง
ไอ้เคชัย แกอย่าเพิ่งทำอะไรบ้าๆนะ ความจริงเราตกลงกันดีๆก็ได้นะ แกออกมาเจอฉันได้ไหม นะ
ก็ได้ งั้น มาเจอฉันที่ประตูน้ำที่12แล้วกัน
งั้นแกอย่าลืมเอาปฏิโค้ดมาด้วยนะเข้าใจไหม เอามานี่
เอ้ย ใจเย็นสิจ๊ะที่รักจ๋า เราพูดว่าเราเนี่ยจะมาตกลงกันไม่ใช่เหรอฮะ
แกบอกมานะ ว่าแกจะเอาค่าปฏิโคนนั้นเท่าไหร่
เราคุยเรื่องนี้กันมาหลายทีแล้วไม่ใช่เหรอฮะ ผมเองก็บอกกับคุณวิไปหลายหนแล้ว ว่าเงินน่ะผมมี
แล้วแกจะเอายังไงแกจะเอาอะไร
ความสะใจไงล่ะคนสวย <laughs> ไอ้เศรษฐีบ้านนอกที่คุณรังเกียจนักหนาเนี่ย แต่กลับได้ตัวของคุณมาเชยชมทั้งตัวแบบนี้ มันไม่มีอะไรสนุกไปกว่านี้แล้วนะ นี่ มาคุยกันในรถดีกว่าไหม เรื่องของเรามันต้องตกลงกันมา
แกใช่แกปล่อยฉันนะปล่อยฉันนะ
อย่ามาทำฤทธิ์มากนะ ที่เนี่ยไม่มีใครเห็นหรอกนะ เรามาหาความสุขกันดีกว่าไหม
ไอ้แกใจไอ้บ้าไอ้ทุเรศไอ้ทุเรศ
อยากยิงอยากดูถูกนะใช่ไหม เธอถึงต้องแอบมาเป็นเมียเก็บมาคอยบำเรอฉันแบบนี้ไงมันถึงจะสะใจ วิยดาจะมาเล่นมากนะวิยดา เล่นมากใช่ไหมจะไปไหน วิยดา
อย่านะ
เล่นมาก
อย่าจะ
ไป
แค่ใช่ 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 ไอ้แค่ใช่ ไอ้แขชัยไอ้สารเลวไอ้บ้าไอ้ห่าเลย แก ไอ้สารเลวไอ้แขชัยแกมันเลว
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
<laughs>